วันที่ แปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้วันเสาร์ แรม สาม ค่ำ เดือน สิบสอง ปีมะเสง สีมงคลวันนี้นะคะ เราเน้นการใช้สีของเครื่องประดับค่ะ ถ้าใครที่ทำงานด้านการค้าขาย การจัดระบบระเบียบ การสต็อกสินค้า วันนี้ใช้สีม่วงสีดำค่ะ ส่วนใครที่ต้องการเรื่องโชคลาภเงินทอง ใช้เป็นสีเทา สีบรอนซ์ สีควันบุหรี่ หรือว่าสีพิงโกนะคะ สีที่ควรหลีกเลี่ยงวันนี้คือสีเขียว ฝากกดลิงก์ใต้คอมเมนต์เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องทางอ้อม ฝากกดติดตาม กดแชร์ แล้วกดหัวใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ ที่ช่องณโหรา วาไรตี้ของคนดูดวง
อาจารย์จัดโปรแกรมเสริมดวงเฉพาะบุคคล ในโปรแกรมนี้อาจารย์รวมไว้ให้หมดแล้วค่ะ มีทั้งการตรวจดวงชะตา วอลเปเปอร์องค์พระพิฆเนศ สีเสื้อมงคล ดาวเสวยอายุ และการแก้ดาวกาลีจรค่ะ ซึ่งเป็นของแต่ละบุคคลโดยเฉพาะเพื่อให้ครอบคลุมทุกด้าน และเป็นการเตรียมความพร้อม เพื่อก้าวสู่ความสำเร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ ถ้าสนใจติดต่อมาทางรายละเอียดนี้นะคะ